เพราะว่าเงินไม่ได้ drive ให้เรามีชีวิตอยู่แต่ว่าผู้ชายเท่านั้น เหมือนบีบสิวเลย <laughs> มันจะมีความหวานปลายอ่ะ หวานนมข้นอ่ะ หวานนมข้นปะ
อย่าไปฟัง
มาไม่พูดภาษาหวานกัน <laughs> ฉันเตรียมตัวตายแล้วเธอ และแล้วเราก็เจอเพื่อนๆสวัสดีจ้ะ
ฮัลโหล friend
อร่อยมาก
ฮัลโหล
จริง
ฮัลโหล
สวัสดี
เอาฟิตไม่ถูกนะ
ได้ อยากคุยอะไรคุยไหม
เหนื่อยแล้ว
ฮัลโหลเบนซ์มานนท์ตอมอเรียกเหรอ เพราะว่าอะไรทำไม
เพราะว่า
หันไปยิ้มคนให้ทั่วทั่วเรื่อยๆไม่ได้นะเอฟนัน
ไม่ใช่เธอคือเขาอะทักทายทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยเดินแบบนี้
ไม่จริงเขาไม่ได้ทักทายเรา
เขาทักทายทุกคน
จริง อยู่ดีๆก็จะแบบว่าสมมติเธอเป็นตอมออยู่เดี๋ยวอีเบนซ์นันก็แบบ
ยิ้มให้
แบบงงเกิน สวัสดีไทม์ ทำไมเพื่อนมีแต่หน้าเก่าๆ อะไรนะ เพื่อนมีแต่หน้าเก่าๆทีนี้ก็ หน้าเก่าๆหน้าเก่าๆมีแต่คนหน้าเก่าๆ นี่หน้าใหม่ หน้าใหม่ หน้าใหม่ มีแต่หน้าใหม่เพิ่มขึ้นหนึ่งสองสาม อันไหนน่ากิน
อันนี้ เพราะว่าแพงดี อันนี้ก็น่ากินเพราะว่าแพงสุด
เพราะว่าแพงดี
นี้เลยแพงสัสๆซิ้วใหม่อันนี้ขนมจีบไง
ยี่สิบห้าคืออะไรอ่ะกูอยากรู้จัง อ๋อ น่าจะได้หลายอันอยู่นะ
ชิมเอา ชิมแล้วก็สั่งเพิ่ม
แทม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 
เทมเทมเทม
กำลังจะไปหวังต้า หวังตา
หวังไทหวังจะ หวังจะ
หวังต้าเซียน
หวังไทซินหรือเปล่า
หวังไทชิน
หวังต้าชิง
หวังต้าชิง
ก็คือว่าสถานีที่มันไปหวังใต้ซินเนี่ย มันเจ๊ง เราก็เลยจะต้องมาวัดเชียงกงแทน
โอเค
เนี่ย ต้องใช้มือซ้ายปะ
เฮงเฮงเฮงค่ะ
ซ้ายสามรอบ
เครียด ฉันชีวิตฉันไม่เฮงแล้วชีวิตชีวิตไม่เฮงแล้ว
แล้วก็ตัดแล้วก็วงเล็บว่านี่คือวิธีที่ผิด
ชีวิตชีวิตไม่เฮงแล้ว จบ โอเคเราจะไปวัด หวังไทซินตามที่เราแผนวางแผนกันไว้เราจะได้มีกำลังใจในการ มาเที่ยวเมื่อกี้ก็คือเราแวะ วัดเชียงกงแต่ว่าเราไม่มีกำลังใจเลยเพราะว่าเงินไม่ได้ drive ให้เรามีชีวิตอยู่แต่ว่าผู้ชายเท่านั้น ดู
แต่ว่า
ดูจากอีคนนี้อีตัวเหลืองคนนี้
แต่ว่าฉันไม่ต้องการผู้ชายแล้ว
เพราะว่านางอ่ะ ได้ผู้ชายแล้ว วันนี้สวยนะ ฉันอาจจะหวังกับวัดนี้ไว้ฉันก็เลยรู้สึกว่ามันมันสวยดี ต้องรูปเหรอมันต้องรูปเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน งงไม่รู้เหมือนกัน โอเค อ้าว หอมมาก
ของเบนซ์มันเป็นไรอ่ะ
ของเราเพิ่งก็สั่งไปเมื่อกี้เอง
ได้
ก็คือทำทำกับ
กลิ่นมันแบบซีฟู้ดซีฟู้ดไงไม่รู้อะ
แซ่บเอิร์ธปะ
เย้ finally เราก็มาถึง ตึกสีรุ้งอยู่ตรงหน้าแต่ว่าฝนตก ฝืนฝืน ฝั่งนี้หรือเปล่าวะ จริงแต่ว่าสีสวยนะ ไปไปเรากำลังจะไป ทีมแลบ กันนะจ๊ะ เธอมิชลีนร้านมามิชลีน เฮ้ยเลิศเวอร์เลิศไม่ไหว ดูคิวดิตรงเนี้ย ปามี่ดูคิวดิ คิวยาวเลยเนี่ย ร้านยาง ว้าว เมกะบ็อกซ์ ว้าวน่ารักมาก มันเป็น slope ของจริงเลย
นับหนึ่งถึงห้า
สองสาม สี่ ห้าอุ้ย เตะมันเตะมันเตะอีเบสมัน บังเอิญเจอมากแบบงง
จริงเปลี่ยนชุดแล้ว
จริง
นอนแล้ว
เลิศ แรงมากก็ยังไม่ได้นอนเลย
อาบน้ำสระผมแล้ว
เพราะทีมแลบนี่แหละ
ใส่ทุกคน
ทีมแลบทำร้ายกูสุดๆ สุดท้ายเราก็ไม่ได้ รองเท้าแตะอย่างที่เราต้องการ มีใครแนะนำรองเท้าแตะดีๆสักคู่ไหม ว่าควรจะเป็นแบรนด์ไหน ทุกคนใช้รองเท้าแตะยี่ห้ออะไรกัน คือเอือดกันหมดแล้วเพราะว่า แทบไม่ได้นอน อ่อมสุดๆหมดแรงยังไม่ได้นอนสองวันแล้ว
ใต้ตาดำมากแม่ มันติดยาเลย
<laughs> เออเหมือนมาก นั่นมันมีคนที่อยากกินชานมไข่มุก แบบเดินนำหน้าบอกให้เพื่อนรีบๆเดิน สรุปอดกินเพราะว่าต้องรอคิวอีก สามสิบถึงสี่สิบ นาที จบ
สามสิบสี่สิบจบ
มื้อดึก เป็นของฉันเป็นน้ำเก๊กฮวยที่โด่งดังส่วนโหยคนนั้นน่ารักมาก
วาฟเฟิลจ้า
คนนั้นน่ารักมาก
เธอไม่เอาไปทั้งลูกนะมีเค้ก
อ่ะวันนี้เราพอแค่นี้ก่อน ง่วง เย่วันที่สอง เรากำลังจะไปกินติ่มซำกัน ตอนนี้สมาชิกมีแค่สามคน
น่ากินมาก
หมายถึงติ่มซำ
เรา
อิ๊ว
ทำไมตาฉันยังไม่มีแพนด้าเลยอะไหนอะ
แล้วเธอตัวเหลืองเธอตัวเหลือง <laughs> ตลกแล้วเหลือบอสคนเดียวแต่ว่า
แต่เพื่อนทักทายกล้องแล้วฮัลโหล
ฮัลโหล
มึงตลกอ่ะอีนี่ต้องแบบว่าบังคับว่าเพื่อนๆทักทายกล้องเร็วอ่ะ
ใส่เสื้อ
แบบบังคับสุด
ตอนนี้ทำไมหน้าเต็มแล้ววะ
ๆงงเกิน
ตื่นตั้งแต่เช้า ว่าจะไปไหนเหรอ
แรงมาก
แต่ว่าขนมจีบกุ้งสองลูก
อาจจะอยู่
ลูกละสี่สิบบาท
อุ้ยเธอ เหมือนบีบสิวเลย อุ้ย
ไหลแล้ว
ไหลแล้วปามี่หลัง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 ปามี่ด้านหลัง เอช เค ซี ซี
ยังเทียบ
ไม่ใช่ว่าเราควรไปตรงนี้ไหม ไปไปไปมุมนู้นอะ เธอมันเหมือนพายุยังไม่ไปเลยอะ ฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย งั้นเมื่อวานที่เราไม่ได้กินชา
วันนี้เรามาแบบมี
ชามันชื่อร้านว่าอะไร
อ่าที่ชาทันเจ
energy แล้ว
เนี่ยนะที่แล้วเมื่อวานแล้วคือสามคนเราก็คือแบบ
เพราะว่าคือซอมบี้
ฉันจะตายแล้ว
มีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
เบลอ
อินเสิร์ตรูปหมีแพนด้าให้ด้วยที่น่ารัก
ปั๊บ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  กูตัดจ้า เย่ได้มาแล้ว หวานปกติก็คือหวานน้อยแล้ว
ดีแล้ว
ไป เราจะไปกินไอติมชื่อว่าอะไรนะ
เป็นที่ เป็นไอติมของอิตาเลียโน
อืม
ที่ มีสาขาในเอเชียแค่ฮ่องกงสิงคโปร์
อุ้ยจริงเหรอ แล้วทำไมเราไม่ไปกินอ่ะ
เธอใต้ตาฉันดำมากเลย
แล้วทำไมเราไม่ไปกินสิงคโปร์อ่ะ
มันแพง
แล้วที่นี่มันถูกเหรอ
มันจะถูกกว่าสิงคโปร์นิดนึง ถ้าจะไม่ผิด <laughs> แต่จำได้ว่าเห็นราคาที่สิงคโปร์แล้วช็อก
จบ
อันนี้คือ
น่ากินนะเข้าแพงทุกคน
เธอจะกินโคนไหมหรือว่าถ้าคนก็คือสองร้อยห้าสิบเก้า
เย้
เย่หยิบช้อนไหม
อ่ะ รีวิว ช็อกโกแลตอร่อยปะ
ฟิน เจ้มจน คือแบบเบาๆอร่อยมาก
เบาๆที่เป็นรองเท้า
แปลกๆกินรองเท้าแล้วหนึ่งอร่อยเกินนมหอม
ของพวกคุณนมแบบนมเลยอะอุ้ยเธออันนี้มันจะละลายปะ
มันเป็นนมที่แบบ มีช็อกโกแลตชิพอยู่ข้างใน
อร่อยอร่อย มันจะมีความหวานปลายอ่ะ หวานนมข้นอ่ะ หวานนมข้นปะ
อย่าไปฟัง
<laughs> รีวิวอาหารไม่ได้แล้ว
อร่อยมากแม่ช่วยด้วย เลิศ
ช็อกโกแลตก็คือมีความเข้มแต่ว่าเนื้อมันจะไม่แน่นหนึบแต่ว่าอีกอันเนื้อจะหนึบ
มีอะไรอีก
อร่อย
สิบคะแนนเต็ม
ไป ประหยัดเงินกินคนละครึ่ง ยังคิดไม่ออกว่าเราจะไปทุบ Dior ดีไหม เดินวนมา ทั้งไทย
มีเฝอด้วย
ทั้งประเทศไทย และ ฮ่องกงหนึ่งล้านถ้วน
เดินทางมาทั้งประเทศไทย ทั้งทุกเอาท์เลท
ทุกเอาเลยเอาเลยมาจากไหนก่อน
ที่
ทุกที่ยังไม่ได้สักใบ
ที่เขียนคำว่า D I O R
D R D O R I Dory Oh my god คนเยอะมาก
แบบไหน
เธอฉันว่าฉันมีความรัก ฉันเจอความรักแล้ว นาฬิกา
เธอหมุนไปให้ ชาวเน็ตเห็นนาฬิกา
เพื่อ ไปฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะทุบ Dior ฉันอยากจะเป็นสาว Dior เต็มตัว ไปค่ะชีวิต เริ่มแล้วชีวิตหนูจน ชีวิตหนูจนเริ่มแล้ว ทุบแล้วจานหนึ่งอัน ได้กล่องใหญ่มากแบบงงกระเป๋ามีอยู่อีกนึงแต่ว่าได้กล่องใหญ่ โอเค เราจะไปกินร้านเลสบีกันเลสบี ใหญ่มากเลย The best of ร้านอาหารที่ฉันกินมา เวอร์วังที่สุด
ยังไม่ได้กินเลย
อ่ะบันไดรอบที่หนึ่งล้าน ที่แซ่บเอิร์ธก็คือ แซ่บเอิร์ธคือไม่พูดแล้ว ตลกมาก คือวันเนี้ยเรา เออฉันงงคือแบบว่าโชคชะตามันอะทำบุญมาสามสามวัดเก้าวัดเจ็ดวัดก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วย
ไม่ใช่เราต้องทำก่อนก่อนเพื่อที่จะรับ
เออ
ได้อย่าง
จริง สู้ๆนะจ๊ะเบิร์ด A whole new world แต่แสงที่นี่แบบดูเวอร์ดีอะ เพื่อนๆสวัสดี <laughs> สวัสดีเพื่อนๆสวัสดี
ฮัลโหล
สวัสดีเพื่อนๆอันนี้ซื้อ Dior ขำๆ
อันนี้อะไรคะซื้ออะไรมาคะ
ไป มันมีการ์ตูนให้ดูด้วยอ่ะ ไม่ดิมไปแล้วมันมืดตึก sorry โอ้ยเธอน่ารักอ่ะเปิดดูดิอุ้ยน่ารักจังเลย แล้วทำไมมันเล็กจังเลยอันเล็กอ่ะ
มันมีหลายขนาด
น่ารักจังเลย ปามี่เธอเหมือนคุณย่าเลยอ่ะ เธอเหมือนคุณย่า <laughs> อ้ายน่ารักจังเลย
เหมาะกับไซส์เธอไหม
ทำไมมันเงียบวะ แต่สะกดเสียงดัง วิวให้
นี่ข้างล่างนี้ใส
มันไม่มีอะไรเลยเธอ
ไม่มีอะไรเลยจริง
ไม่มีอะไรเลยจบ ปามี่พูดภาษาวานกัน <laughs> โอ้โหกูมา ฟามี่ เร็ว เราคู่กันตั้งแต่ไต้หวันแล้วนะ จริง ไอเร็ว เร็วแบบนั้นแล้ว เอ้มู โอ้แบบนั้นพูดภาษาวานแล้ว อ่ะพูดภาษานิโมอ่ะ อู้ ไปจ้าวันนี้ วันสุดท้ายห้องของฮ่องกง น่ารัก
ไม่
ไม่ โอ โอ ที ดี เป็นสาวดีออ น่ารักจัง ฉันว่าก็ได้อยู่นะ แปลกๆ จบการฝนตกฉันยังไม่ได้ทันถ่ายรูปเลย อ๋อไอ้ฟามี่บอกว่าแค่ไปหน้าไปหลัง โนฟามี่หรอ ฉันไม่ชัวร์ ฉันงงไปหมดแล้ว ยมสุดๆ เออน่ารักมากกระเป๋าโน้ตบุ๊กน่ารักมาก วะ มันกระโดดด้วยอ่ะ ดงแดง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  อุ้ยน่ารักจังเลย น้องหมีภูตายแล้ว
อันนั้นบีทีเห็นหรือเปล่า
ฉันเตรียมตัวตายแล้วเธอ เธอเตรียมตัวตายหรือยังเธอทำประกันเดินการเดินทางมาหรือยัง
ทำประกันไปเท่าไหร่
พร้อมขึ้นไปกินแล้วค่ะ
ทำฟรี
โอเค
ทำฟรี
ลาก่อนทุกคน โอเคก็คือเราเกือบตายแต่ว่ารอดมาได้ ก็น่ากลัวนิดๆแต่ว่า
ตัวปลอมนี่หว่า
เออคือฉันน่ะเก็บของแล้วฉันโอเคคือเมื่อกี้ที่ฉันกลัวเพราะว่าฉันกลัวของจบก็น่ากลัวอยู่บ้าง
ไหลมา
งง
น้ำไหลลงมาเต็มหัวเราเลย
จริง ฉันงงไม่เห็นน่ากลัวเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลยอันนี้ แค่อันนี้เก้าสิบบาทพร้อมน้ำ
เก้าสิบบาทฮ่องกง
เก้าสิบบาทฮ่องกงเราก็เลยกินเหมือนกันเพราะว่ากินไม่ออก
นักเก็ตไก่
นักเก็ตปลา
นักเก็ตปลา
นักเก็ตไก่ กับปลาแล้วก็เป็นไฟ Let's eat
Let's eat
ไป เออฉันว่ามันน่ากลัวแล้วอะเมื่อกี้มีคนกรี๊ดด้วยอ่ะปามี่น่ากลัวไหม
เอวนะมันไม่รุนแรง แต่มันเอวแบบ
เธอเชื่อปามีนบอก
ไม่เชื่อตั้งแต่อีอะไรนะ
ไฮเปอร์สเปซเมาน์เทน
เออ ปามี่บอกว่าเราใครเป็นคนไม่น่าเชื่อถือตั้งแต่เมื่อไหร่ จบ หมีกริซลี่ก็ไม่ค่อยน่ากลัว
พีพีไปเล่นจริงๆปะ
หมีกริซลี่ก็ไม่ค่อยน่ากลัว เพราะว่ามองเห็นก็เลยสนุกมีน้องหมีเอาตูดดันด้วยน้องหมีเอาตูดดันน่ารักดี ส่วนอีเวนต์นะก็คืออยากจะเสียโทรศัพท์ ถ่ายตอนแบบว่ามันหยุด
จับไว้แน่นมาก
เบลอเบลอเบลอฉันรู้สึกช่วยปกป้อง iPhone สิบสอง Pro Max เธอ
โอเคโอเค โอเคค่ะ สบายสบาย
จบ มีแต่อุปกรณ์ขำๆมีแต่อะไรไม่รู้เด็กเล่นอ่ะ
เออปลาสเปซเมาเทนสเปซอะไรนะ
มีแต่เด็กเล่น Space Mountain อีกรอบมันก็ได้เพราะว่าฉันเตรียมตัวแล้วไงเพราะฉันรู้แล้วไง
ขอค่าเถิดใครงานเลิกได้แต่ละ
เฉลยไม่มีจ้า เพราะว่ากระจกเขามัน เขาเรียกว่า woke แล้วกระจก woke แล้วบอกว่า beauty ยังไม่มี standard นะจะไม่มีคนที่สวยที่สุดในโลก
แต่สวยที่สุดในโลก
แต่คำตอบคือฉันทำงานเอางง ลาก่อนนะเบบนั้นเธอไม่ใช่คนที่สวยที่สุด มาไม่ทำอะไร
แต่ปราสาทไทยแต่ว่าไม่มีคนแล้ว
Hello ป้ามี ฉันมิกกี้เมาส์
ฮัลโหลมิกกี้
เสียงไม่เหมือน
เธอต้องฝึกหรือว่าเธอจะ
ทำไม่เป็น
หรือเธอจะ ฉันว่าพนักงานที่นี่น่ารักนะ แต่ว่าที่น่ารักที่สุดก็คือเป็น ทหารนะ
อ๋อ
ที่เป็นทหารนะ
คนที่เขากันไม่ให้เธอเข้าเหรอ
พนักงานน่ารัก เออ คนที่เขาอยู่ข้างหน้าตรงตรงทางขึ้นอ่ะ สนุกดี เหมือนทัวร์ฮ่องกงด้วยเครื่องจาว เอ ไอ Jarvis แล้วก็มีไปสู้กับอะไรนะปีศาจเล็กน้อย
到你哋啦，嚟啦，大家一齊跳舞啊！是時候到你們了，來吧，一起跳舞吧。 Now it's your turn to dance with us. Come on, everyone, let's join together.
เราแบบเร็วหรือเอาแบบช้า
อันนี้คือแบบไหน
เราเล่นกันแบบชิลๆเดี๋ยวเราไม่แคร์แล้ว เราหลับตาเดี๋ยว เราโฟกัสเธอไหม
และแล้วเราก็เจอเพื่อนๆ สวัสดีจ้ะ
อร่อยมาก
ฮัลโหลเฟน
อร่อยมาก
ฮัลโหล
จริง ไปไปไปเจอกัน
มึงมึงมิติที่สี่
อะไร
เอาฟิตไม่ถูกนะ
ได้ โอเค โอเค งงมาก <laughs> ไหนมึงอยากคุยอะไรคุยอีกไหม <laughs> โอ้โหเวอร์มาก
Walking around on those, what do you call them? Oh, <laughs> feet. Flipping your fins, you don't get too far. Ain't got time for messing around. And it's not my style.
สนุกมาก สนุกมาก ดีมากชอบ Princess Tiana มาก ชอบ Princess Tiana โอ้ร้องดีมาก แต่ว่ามีเลหลับ เลเป็นนางหลับ ใหญ่เวอร์ เพื่อนๆทำรายการอ่ะ
เพื่อนๆยังไม่เสร็จจะไปล้างหน้าเพิ่มมันนะ
ทำไมเพื่อนๆต้องทำตัวไม่ว่าง เพื่อนๆทำรายการ เพื่อนๆทำรายการ
มีบ้านบ้านตรงไหน นี่จะบ้านตรงไหน นี่ก็แค่ชุดนอน
ทำอะไรไม่รู้ จริง
ชุดนอนแบบชุดนอนจริงๆเนี่ยดิ It's like you go away ตัวเมื่อเช้าที่
งง ทำไรแต่ละคน ทีนี้ก็นั่งเงียบ แต่ละคนอะไรก็มา งง โอเค วุ่นวายสุดๆทุกคลิป มึงคนนั้นเสี่ยวมากอีอ่ะ เสี่ยวมาก บ๊ายบายทุกคน
เพื่อนเราคนหนึ่งได้จากเราไปแล้ว
เพื่อนเราเพื่อนเราคนหนึ่งได้จากเราไปแล้ว ดังนั้นเราจะปิดคลิปด้วยการไม่มีคนนั้น
ใช่ ใช่
อันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดคลิปแล้วเหรอ
ปิดคลิปแล้ว
คัด
เดี๋ยวถ้าคลิปอันที่เหลือก็ใส่ไว้ใน ละ อะไรนะ
บายบาย
behind the scene บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์ให้ช่องเราด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
กดกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ
โอเค ตรงนี้
ซ้อมมาซ้อมมา
มึงมึงกูเป็นคนทำ
ปิง
มันยากมากบ๊ายบายบ๊ายบายชิวปุ๊บ